วันที่พ่อเสียฉันถูกเรียกให้ออกจากบ้านหลักต่อหน้าญาติทั้งงานศพเสียงพัดลมเพดานครืดคราดท่ามกลางกลิ่นธูปแรงทำให้หัวใจหนักอึ้งวรสิทธิ์อายุ50ผู้จัดการตรวจสอบภายในกำหมัดรอบนาฬิกาพกของพ่อที่ยังเดินสม่ำเสมอชีวิตคุณเคยพังสองครั้งในวันเดียวหรือไม่ ในวันที่ท้องฟ้าเชียงรายปกคลุมด้วยเมฆหนาฝนพรำเป็นม่านบางตลอดทั้งวันศาลาไม้เก่าที่ใช้จัดงานศพของพ่ออบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและกลิ่นไม้เปียกเสียงสวดของพระค่อยๆแผ่วลงจนแทบได้ยินเพียงเสียงหยดน้ำจากชายคาตะกล บนพื้นดินนิ่มเสียงนั้นสม่ำเสมอแต่หนาวสถานฉันยืนอยู่ข้างแม่มือทั้งสองซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อคลุมเปียกชื้นจากฝนที่ซึมเข้ามาตามช่องไม้กลิ่นอับของพื้นไม้เก่าผสมกับกลิ่นควันธูปจนทำให้ลมหายใจติดขัด คอ ความเศร้าจากการสูญเสียยังไม่ทันคลายตัวเมื่อคำพูดของใครบางคนตัดผ่านบรรยากาศเหมือนมีดคมบาดลงบนผืนผ้าวรสิทธิ์หลังเสร็จพิธีเก็บของออกจากบ้านหลักด้วยบ้านหลังนี้ต้องจัดการใหม่ เสียงนั้นไม่ดังนักแต่ดังพอให้คนในศาลาหลายคู่หูชะงักสายตาหลายคู่หันมาจ้องฉันบางคู่เต็มไปด้วยความสงสารปนสงสัยบางคู่เรียบเฉยเหมือนทุกอย่างเป็นเพียงขั้นตอนปกติฉันยกสายตาขึ้นพบภัทรพลญาติผู้น้องที่กำลังเซ็นเอกสารงานศพ ดวงตาเขาเย็นเยียบริมฝีปากเรียบตึงเขาเงยหน้ามาสบตาฉันแค่เสี้ยววินาทีก่อนก้มเขียนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแววตาสั้นๆนั้นฉันสัมผัสได้ถึงพายุที่กำลังคืบคลานไม่ใช่พายุจากท้องฟ้าที่กำลังโปรยฝนลงมา แต่ น่เป็นพายุที่จะกวาดฉันออกจากทุกสิ่งที่คุ้นเคยโดยไม่เหลือแม้ร่องรอย แม่ยืนข้างฉันมือของเธอสั่นอย่างเห็นได้ชัดข้อนิ้วขาวซีดเพราะกำโฉนดบ้านไว้แน่นใบหน้าที่ผ่านรอยย่นแห่งวัยและความเหน็ดเหนื่อยตลอดหลายปีดูแข็งค้างเธอพยายามยื่นเอกสารนั้นต่อหน้าญาติบางคนเพื่อยืนยันสิทธิ นี่แต่หลายคนเบือนหน้าหนีหรือแกล้งทำเป็นไม่เห็นฉันได้ยินเสียงหายใจสั่นเครือของแม่แผ่วเบาท่ามกลางเสียงฝนพรำและได้แต่ขยับเข้าไปใกล้ล้วงมือเข้าในกระเป๋าเสื้อเพื่อสัมผัสนาฬิกาพกของพ่อมันคือสิ่งเดียวที่ นายยังยึดโยงฉันกับความทรงจำและความอบอุ่นในวันที่เย็นชืดนี้เสียงเข็มนาฬิกาเดินติ๊กตอกอยู่ในความเงียบเป็นจังหวะเดียวที่ทำให้ฉันมั่นใจว่าทุกอย่างยังไม่จบและเวลายังอยู่ข้างฉัน เมื่อเสียงสวดสุดท้ายจางหายผู้คนเริ่มลุกเดินออกจากศาลาฉันค่อยๆก้าวลงชานไม้ที่ชื้นจนลื่นเหงื่อเย็นไหลลงหลังคอปนกับเม็ดฝนเล็กๆลมพัดแรงขึ้นทำให้กลิ่นไม้เปียกตีขึ้นมาเข้มข้นประตูบ้านไม้ใหญ่ซึ่งเชื่อ อมกับศาลาค่อยๆถูกปิดลงเสียงบานพับดังเอียดเบาๆก่อนที่กลอนเหล็กจะคลิกปิดสนิทฉันยืนอยู่ตรงนั้นมองแผ่นไม้ที่กั้นฉันออกจากสิ่งที่เคยเป็นบ้านของฉันไม่ยืนด้านหลังมือยังจับโฉนดแน่นน้ำฝนเกาะบนขนตา ของเธอเหมือนน้ำตาที่กลั้นไว้ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดสิ่งเดียวกับฉันจากวันนี้ไปชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีก ฉันไม่พูดอะไรความเงียบเป็นเกราะเดียวที่ปกป้องศักดิ์ศรีในเวลาที่ถูกผลักให้กลายเป็นคนนอกทุกย่างก้าวลงบันไดไม้ดังก้องในหัวใจเหมือนประกาศการถูกตัดขาดเสียงเข็มนาฬิกาพกในกระเป๋ายังคงเดินต่ออย่างดื้อรั้น ตรงข้ามกับความรู้สึกภายในที่เหมือนถูกหยุดนิ่งไปชั่วคราวฉันหยุดอยู่ริมลานบ้านมองหยดฝนกระแทกพื้นหินจนกระเด็นก่อนจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ของภัทรพลดังขึ้นเขาเดินเลี่ยงไปใต้ชายคาเสียงสายฝนที่กระหน่ำทำไห เสียงของเขาไม่ดังนักแต่ฉันจับคำพูดได้ชัดพรุ่งนี้ประชุมบริษัทอย่าลืมให้เขามาลงชื่อออก ความเย็นเฉียบที่แล่นผ่านสันหลังไม่ได้มาจากสายฝนที่ซึมผ่านเสื้อผ้าแต่มาจากน้ำเสียงเรียบเฉยที่กำหนดชะตาของฉัตร นั่นเหมือนเป็นเพียงรายการหนึ่งในตารางงานฉันเงยหน้ามองท้องฟ้าเมฆดำทาบทับทั้งแนวภูเขาสูดลมหายใจลึกกลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นควันธูปยังคงคละคลุ้งฉันรู้ดีว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะซัดเข้ามาและฉันไม่มีสิทธิ ถอยฉันต้องหาทางยืนหยัดเพื่อแม่เพื่อสิ่งที่พ่อทิ้งไว้แม้คลื่นลมข้างหน้าจะโหมแรงเพียงใดฉันสาบานในใจว่าฉันจะไม่ยอมให้ทุกสิ่งสูญหายไปเหมือนเสียงสวดที่เพิ่งดับลงในศาลาแห่งนี้ ในปีถัดมาหลังจากวันที่ฉันถูกผลักออกจากบ้านหลักท่ามกลางเสียงฝนและกลิ่นธูปงานของฉันในบริษัทครอบครัวก็เต็มไปด้วยเมฆหมอกที่หนาขึ้นเรื่อยๆฤดูฝนปี 2019 เม็ดฝนโปรยปรายอย่างสม่ำเสมอเหนือถนนสายหลักในตัวเมือง องเชียงรายฉันเดินเข้าสำนักงานด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดบรรยากาศด้านในไม่เหมือนเดิมกลิ่นกาแฟขมที่ลอยอบอวนซ้ำๆในห้องพักพนักงานผสมกับเสียงพัดลมเก่าที่หมุนครืดคราดเหมือนเครื่องจักรที่พยายามกลบเสียงซุบซิบเสียงกระซิบเหล่านั้นเกี่ยวกับฉันคำว่ายักยอกและทุจริตลอยวนในอากาศราวกับฝุ่นที่ไม่มีใครกวาดสายตาของคนบางคนที่เคยทักทายอย่างเป็นมิตรกลับเต็มไปด้วยความสงสัยและหลีกเลี่ยงฉันเรียนรู้ที่จะเดิน นอย่างสงบไม่ปฏิเสธไม่อธิบายทันทีแต่ในใจรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองและแม่ที่ยังคงทนทุกข์จากการถูกญาติทำร้ายทางใจ เช้าวันหนึ่งขณะนั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กด้านหลังฉันเปิดอีเมลในคอมพิวเตอร์แล้วเห็นไฟล์แนบประหลาดสำเนาเอกสารทางการเงินที่มีบันทึกเล็กๆว่ารายงานที่แก้ไขแล้วตัวอักษรสีแดงนั้นเหมือนแผลสดที่เปิดอยู่ ฉันรู้สึกได้ว่านี่คือเศษชิ้นส่วนของแผนที่ภัทรพลวางไว้ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแอบถ่ายสกรีนช็อตทุกหน้าส่งไฟล์ไปเก็บในคลาวด์ส่วนตัวลมหายใจแผ่วเบาเพราะรู้ว่าถ้าใครจับได้การทำเช่นนี้จะยิ่งทำให้ฉันถูกตรา หน้ามากกว่าเดิมแต่มันคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้เพื่อปกป้องเกียรติและหาความจริง บ่ายวันเดียวกันเสียงฝนเริ่มตกหนักจนหลังคาโรงจอดรถของบริษัทดังระรัวฉันเดินผ่านลานกว้างที่มีกลิ่นน้ำมันและน้ำฝนเจอภัทรพล ยืนอยู่ใกล้ถังโลหะเขากำลังโยนเอกสารปึกหนึ่งลงไปในกองไฟที่จุดไว้ในถังกลิ่นกระดาษไม่คลุ้งปะปนกับกลิ่นฝนจนทำให้ลำคอแสบร่างของเขาสะท้อนแสงไฟวาบวับในความมืดครึ้มของท้องฟ้าเขาเงยหน้าขึ้นสบตาฉันเพียงชะ ว่าครู่ดวงตานิ่งเฉยเหมือนเมื่อคืนก่อนวันพ่อเสียชีวิตไม่พูดอะไรแต่ยิ้มบางๆที่มุมปากนั้นเหมือนการประกาศว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อกวาดล้างร่องรอยแม้จะต้องใช้เปลวไฟเผาหลักฐานทั้งหมดฉันก้าวถอยหลังช้าๆกล บเสียงหายใจที่เริ่มดังเกินไปข่มความโกรธไว้ในอกเพราะตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมปะทะยังไม่ใช่เวลา ระหว่างที่ฉันกลับขึ้นไปชั้นบนโทรศัพท์สั่นขึ้นข้อความจากสุพจน์พนักงานฝ่ายอสังหาริมทรัพย์ที่ฉันรู้จักมานาน ปรากฏบนหน้าจอแม่ของคุณยังมีชื่อในที่ดินหลายแห่งนะคุณต้องเห็นแฟ้มโฉนดมันอาจเป็นกุญแจสำคัญฉันยืนนิ่งอยู่ริมหน้าต่างมองสายฝนที่ซัดกระจกจนพร่าขณะที่กลิ่นกระดาษไม่ยังติดอยู่ในลมหายใจความรู้สึกตึงเครียดก่อตัวในอกเหมือนเชือกที่ถูกดึงแน่นฉันรู้ทันทีว่าศึกที่กำลังรออยู่ไม่ใช่แค่การปกป้องชื่อเสียงในบริษัทแต่มันคือการปกป้องสิทธิทั้งหมดของครอบครัว กลิ่นฝนและควันไฟคลุ้งในอากาศขณะที่เสียงพัดลมหมุน ครืดคราดกลายเป็นจังหวะที่ทำให้ความคิดฉันชัดเจนขึ้นฉันกดปิดหน้าต่างคอมพิวเตอร์ล็อกไฟล์ที่ถ่ายเก็บไว้อย่างแน่นหนาก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความจากสุพจน์อีกครั้งคำว่ากุญแจสำคัญสะท้อนในใจฉันราว เสียงระฆังฉันรู้ว่าศึกใหญ่กำลังใกล้เข้ามาและครั้งนี้ฉันไม่อาจพึ่งความสงบเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเริ่มลงมือเก็บทุกหลักฐานเพื่อเตรียมรับมือพายุที่กำลังจะถาโถมใส่ทั้งในบริษัทและในบ้านที่เคยเป็นของพ่อแม่ฉัน ต้นฤดูแล้งปี 2020 ลมจากแม่น้ำกกพัดเอื่อยๆพัดกลิ่นควันบาร์บีคิวจากรถเข็นที่จอดอยู่ใกล้สะพานไม้เข้ามาปะปนกับกลิ่นกาแฟคั่วใหม่ร้านกาแฟไม้หลังเล็กที่ฉันนัดกฤษชัยในเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นแต่ ปนเศร้าเสียงเพลงแจ๊สเก่าเบาๆลอยคลอไปกับเสียงน้ำกระทบตลิ่งอย่างสม่ำเสมอฉันนั่งลงตรงมุมหน้าต่างโต๊ะไม้ขัดเงาจนสะท้อนภาพตัวเองที่ดูเหนื่อยล้าในแก้วกาแฟสีเข้มที่วางอยู่ตรงหน้าปากแก้วมีรอยร้าวเล็กๆที นะฉันเพิ่งสังเกตเห็นนิ้วมือแตะตรงรอยนั้นแผ่วเบาความเปราะบางของแก้วทำให้ฉันนึกถึงความรู้สึกของตัวเองดูเหมือนยังตั้งตรงแต่แตกละเอียดภายในกฤษชัยก้าวเข้ามาช้าๆร่างสูงของเขาเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง แวว ตานิ่งสงบแม้จะผ่านประสบการณ์หนักหนาเขานั่งลงตรงข้ามฉันวางกระเป๋าผ้าข้างเก้าอี้ก่อนจะยิ้มบางๆเธอดูสู้ไปเสียงเขาไม่ดังนักแต่ชัดเจนพอที่จะตัดผ่านเสียงลมและเสียงดนตรีเขาสั่งกาแฟดำหนึ่งแก้วแล้วเงีย ยบรอจนพนักงานเดินออกไปก่อนจะโน้มตัวเล็กน้อยรู้ไหมครั้งหนึ่งพ่อเธอเกือบล้มละลายเมื่อ20 ปีก่อนแต่เขารอดเพราะไฟล์เสียงเดียว ฉันเงยหน้าขึ้นสายตาจับจ้องเขาไฟเสียงกฤษชัยพยักหน้าเขาเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าหยิบแฟลชไดรฟ์เก่าขึ้นมาวางบนโต๊ะนี่ของพ่อเธอเขาเคยใช้มันเก็บบันทึกเสียงการประชุมสำคัญฉันคิดว่าข้างในอาจมีบางอย่างที่เกี่ยวกับภัทรพลหรืออย่างน้อยก็พอ อาจช่วยให้เธอหาทางยืนให้มั่นอีกครั้งเสียงเขาราบเรียบแต่ในนั้นมีแรงผลักดันที่ฉันสัมผัสได้ ฉันหยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาปลายนิ้วเย็นเฉียบทั้งเพราะแอร์และความรู้สึกข้างในมือที่จับแก้วกาแฟเมื่อครู่ยังสั่นเล็ก น้อยฉันเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับโน้ตบุ๊กเก่าที่พกติดมาไฟล์เสียงชื่อย่อหลายไฟล์ปรากฏบนหน้าจอฉันเปิดไฟล์หนึ่งเสียงพ่อดังขึ้นชัดเจนแม้จะสั่นเล็กน้อยจากความเก่าแก่ของไฟล์ภัทรพลฉันไม่ไว้ใจเขาการเบิก งบคราวก่อนมีบางอย่างผิดปกติเก็บข้อมูลนี้ไว้อาจต้องใช้ในอนาคต เสียงนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรที่ขมับความทรงจำเกี่ยวกับพ่อถาโถมทั้งคำสอนที่ให้ฉันอดทนและแววตาที่เคยปลอบโยนยามทุกข์ ตอน นี้เขาเหมือนกำลังส่งสัญญาณจากอดีตเพื่อช่วยฉันยืนหยัดฉันเงยหน้ามองกฤษชัยที่นั่งเงียบมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนให้ฉันได้ซึมซับทุกคำพนักงานร้านเดินผ่านกลิ่นบาร์บีคิวจากข้างนอกยังลอยเข้ามาเป็นระยะทำไม พ่อฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่พ่อยังมีชีวิตทุกสิ่งอบอุ่นแต่เจอความโศกเศร้า ฉันปิดโน้ตบุ๊กสูดลมหายใจยาวความรู้สึกสิ้นหวังที่เกาะกินหัวใจมาตลอดหลายเดือนเริ่มคลายลงเล็กน้อยกฤษชัยจิบกาแฟของเขาช้า ฮ่าก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบค่อยๆเก็บข้อมูลอย่าพุ่งชนพายุลูกนี้ใหญ่ถ้าจะยืนให้มั่นเธอต้องใช้สติไม่ใช่แค่ความโกรธเขามองฉันตรงๆเตรียมตัวไว้ศึกต่อไปจะไม่ง่าย คำพูดนั้นลอยวนอยู่ในหัวฉันขณะที่ สายลมพัดกลิ่นควันบาร์บีคิวเข้ามาอีกครั้งฉันลุกขึ้นเก็บแฟลชไดรฟ์ใส่กระเป๋าก้าวออกจากร้านพร้อมความรู้สึกใหม่ไม่ใช่เพราะปัญหาหมดไปแต่เพราะตอนนี้ฉันเริ่มมีเส้นทางและความหวังเล็กๆที่อาจต่อสู้กับพายุครั้งนี้ได้ ห้องประชุมไม้ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนชั้นสองของอาคารสำนักงานหลักดูสงบนิ่งเกินไปสำหรับวันที่ฉันรู้ว่ากำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างฤดูแล้งปี 2021 ลมร้อนพัดลอดบานหน้าต่างเข้ามาแต่กลิ่นเทียนไขในห้องกลับทำให้บรรยา กาศเย็นเยียบอย่างประหลาดเสียงพัดลมเพดานหมุนช้าครืดคราดเป็นจังหวะเหมือนจะหยุดได้ทุกเมื่อโต๊ะไม้ยาวกลางห้องสะท้อนแสงแดดบ่ายที่ลอดผ่านบานเกล็ดฉันนั่งอยู่ปลายโต๊ะมือประสานกันแน่นใต้เอกสารหลักฐานที่ก่อ เดไว้ชิดตัวรู้ว่าทุกสายตากำลังพุ่งมาที่ฉันราวกับจำเลยในศาล ภัทรพลนั่งตรงข้ามแผ่นหลังพิงพนักอย่างผ่อนคลายแต่รอยยิ้มมุมปากเต็มไปด้วยชัยชนะที่ไม่พูดออกมาเขาเหลือบสายตาไปยังกรรมการคนหนึ่งที่นั่งใกล้ประตูและในเสี้ยววินาทีนั้นฉันเห็นชายคนนั้นหลบตาเหมือนคนที่ถูกกดดันจนไม่กล้าสบตาฉันเสียงเคาะโต๊ะเบาๆดังขึ้นจากประธานที่ประชุมก่อนประกาศสั้นๆว่าตามมติที่ประชุมคุณวรสิทธิ์จะถูกปลดจากตำแหน่งทั้งหมด และต้องออกจากทรัพย์สินของบริษัททันที คำประกาศนั้นทำให้เสียงพัดลมเพดานเหมือนดังขึ้นจนกลบทุกเสียงฉันไม่ได้ตอบโต้อะไรเพียงแค่มองรอบห้องทีละคนเห็นสีหน้าที่หลีกเลี่ยงหรือเย็นชาอริยาทนายของแม่ยืนอยู่ มุมห้องสีหน้าเธอนิ่งสงบเหมือนกำลังจดจำรายละเอียดทุกคำเพื่อใช้ในวันข้างหน้าฉันลุกขึ้นช้าๆเก็บเอกสารทั้งหมดใส่ซองพลางรับรู้ถึงกลิ่นไม้เก่าและเทียนที่คลุ้งรอบตัวกลิ่นที่ปนความเย็นเยียบเหมือนประกาศว่า หาที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ของฉันอีกแล้ว เมื่อก้าวออกจากห้องประตูไม้ปิดลงข้างหลังฉันเดินลงบันไดไม้ทีละขั้นเสียงพื้นบันไดดังเอียดอาร์ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำความว่างเปล่ามือข้างหนึ่งยังจับซองเอกสารแน่นในขณะทะ นี่อีกมือสัมผัสกระเป๋าเสื้อนาฬิกาพกของพ่อยังอยู่แต่เมื่อฉันก้าวถึงพื้นชั้นล่างเสียงบางอย่างดังขึ้นกริกนาฬิกาหลุดจากกระเป๋าตกกระแทกพื้นหินแข็งเสียงแก้วและโลหะกระทบกันดังก้องในโถงเศษชิ้นส่วนกล อิงกระจายเสียงเข็มนาฬิกาหยุดลงทันทีความเงียบหลังจากนั้นเหมือนทำให้ห้องทั้งห้องหยุดหายใจ ฉันก้มลงมองเศษนาฬิกาที่กระจัดกระจายนิ้วมือแตะเบาๆบนเศษกระจกเย็นเสียงพัดลมเพดานจากชั้นบนยังหมุนคลืดคลาดเหมือ อนเสียงคร่ำครวญเบื้องหลังกลิ่นไม้เก่าและเทียนที่ลอยมากับลมทำให้บรรยากาศหนักอึ้งฉันยืนนิ่งความรู้สึกเหมือนเวลาของฉันหยุดเดินพร้อมกับเข็มที่หยุดนิ่งตรงพื้นความคิดแล่นเข้ามาว่านี่คือจุดที่ทุกสิ่งแตก สลายทั้งเกียรติยศทั้งทรัพย์สินและแม้แต่สัญลักษณ์เดียวที่เชื่อมโยงกับพ่อ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋ากฤษชัยอยู่ปลายสายเสียงเขาราบเรียบแต่ชัดเจนฉันเจอกล้องวงจรปิดและสัญญาที่ดินเตรียมลุกขึ้นสู้ คำพูดนั้นเหมือนประกายไฟเล็กๆในความมืดแม้เศษนาฬิกาจะยังนอนนิ่งอยู่ตรงเท้าแต่ในใจฉันรู้ว่าต้องเก็บทุกชิ้นส่วนไม่ใช่แค่ของนาฬิกาแต่ของชีวิตตัวเองเพื่อลุกขึ้นรับมือศึกครั้งใหญ่ที่กำลังรออยู่ เสียงฝนที่โปรยกระหน่ำลงมาบนหลังคาโลหะของห้องทำงานเล็กๆที่เราเช่าไว้กลายเป็นจังหวะคมที่เหมือนกลองเตือนภัยไม่รู้จบเม็ดฝนไหลเป็นสายตามรอยเชื่อมของผนังเหล็กและไม้น้ำซึมผ่านร่องจนเกิดกลิ่นชื้นที่ผสมกะ บกลิ่นหมึกพิมพ์จางๆทำให้บรรยากาศอึมครึมและขมปร่าในลำคอแสงไฟนีออนเพียงสองหลอดในเพดานกระพริบเป็นจังหวะทำให้เงาของกฤษชัยที่ยืนพิงผนังดูยาวเหยียดราวกับกำลังทอดมาจากอีกโลกหนึ่งเขาถือแก้วกาแฟเย็นที่น้ำแอร์ ของละลายเกือบหมดแต่ยังไม่ดื่มสักคำส่วนอริยาทนายของแม่กำลังตรวจสอบแฟ้มเอกสารทีละแผ่นด้วยมือที่มั่นคงขณะที่สุพจน์พนักงานฝ่ายอสังหานั่งก้มหน้ากลางรายการที่ดินกับแผนผังสัญญาที่ปกติคงถูกซ่อนไว้ในห้อง องค์เก็บเอกสารลับ ฉันนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เก่ากดรหัสผ่านยาวเหยียดที่เปลี่ยนใหม่ทุกวันเพื่อป้องกันการติดตามเมื่อหน้าจอแสดงไฟล์เอกสารนับร้อยเรียงเป็นตารางดิจิทัลความโล่งใจเพียงชั่วครู่ก็ถูกแทนที่ด้วย แรงกดดันทันทีเครื่องหมายสีแดงเล็กๆปรากฏข้างหลายไฟล์ไฟล์นี้ไม่พบหรือลบแล้วเหมือนมีมือมืดคอยตามลบทุกหลักฐานก่อนที่ฉันจะดึงออกมาด้วยความรู้สึกถูกจ้องมองจากใครบางคนที่เราไม่เห็นหน้าไต่ขึ้นมาตามมด ห่อนคอฉันหยุดหายใจชั่วครู่นิ้วค้างอยู่บนแป้นพิมพ์กฤษชัยก้าวเข้ามาใกล้เสียงรองเท้าหนังของเขาเบากว่าฝนข้างนอกแต่หนักพอจะทำให้ฉันเงยหน้ามองใจเย็นเขาพูดด้วยเสียงเรียบแต่แน่นเราต้องดึงทุกอย่างที่ หรือออกมาก่อนที่จะสายเกินไปเขาวางมือบนบ่าฉันเบาๆจากนั้นนั่งลงข้างกันดวงตาของเขาเหมือนแหล่งพลังงานเดียวที่ยังคงมั่นคงในห้องที่เต็มไปด้วยความกดดัน ฉันเริ่มคัดลอกไฟล์ทีละชุดอีเมลหลายฉบับแสดงการแก้ไข ตัวเลขงบประมาณในช่วงเวลาที่ฉันถูกกันออกจากการประชุมมีบันทึกชื่อผู้เข้าระบบซึ่งชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธแต่สิ่งที่ทำให้ห้องทั้งห้องหยุดนิ่งไปชั่วครู่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดที่สุพจน์ค้นเจอจากเซิร์ฟเวอร์สำรองมันเป็นภาพภัทรพลในห้องประชุมเล็กไฟนีออนกระพริบเหนือศีรษะเขายื่นมือไปรับซองเงินจากเจ้าหน้าที่ธนาคารใบหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจและเย็นชาเงาของเขาที่ทอดลงบนผนังดูยาวบิดเบี้ยวเหมือนสิ่งที่เขาซ่อน มาตลอดเริ่มเผยตัว เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นราวกับจังหวะตอกย้ำความเงียบในห้องฉันกำมือแน่นจนข้อนิ้วขาวเส้นเลือดที่มือปูดขึ้นแต่ต้องกดความโกรธที่เดือดพล่านในอกให้นิ่งเพราะรู้ว่าถ้าปล่อยให้ความโกรธคุม ฉัน อาจทำลายทุกอย่างที่กำลังสร้างอาริยาเดินเข้ามาใกล้มือเธอวางบนแฟ้มที่เปิดอยู่หลักฐานพวกนี้เพียงพอทั้งสำหรับศาลและคณะกรรมการบริษัทถ้าเราวางหมากให้ถูกเราจะไม่เพียงปกป้องแม่ของคุณแต่ยังหยุดเขาไม่ให้ ทำลายบริษัทต่อไปสุพจน์พยักหน้าเงียบๆสายตาของเขาสะท้อนทั้งความเหนื่อยและความโล่งใจกฤษชัยหยิบฮาร์ดไดรฟ์ทั้งหมดเก็บใส่กระเป๋ากันน้ำเสียงซิปที่รูดปิดดังก้องในห้องเล็กๆเขาหันมามองฉันแววตาของเขานิ่งละ นึกเหมือนน้ำใต้แม่น้ำคืนนี้พักให้เต็มที่พรุ่งนี้ทั้งศาลและบริษัทจะตัดสินทุกอย่างจะเกิดขึ้นพร้อมกันและนี่คือโอกาสเดียวของเราน้ำเสียงนั้นไม่ใช่การปลอบแต่เป็นการย้ำเตือนให้รู้ว่าคืนนี้คือลมหายใจก่อนพายุใหญ่ ฉันหันไปมองหน้าจออีกครั้งคลิปหยุดค้างตรงภาพภัทรพลที่กำลังยื่นมือรับซองเงินภาพนั้นฝังลึกในความทรงจำเหมือนรอยสลักบนหินข้างนอกสายฝนยังคงถาโถมเสียงหยดน้ำกระแทกกระจกหน้าต่างทำให้ภาพสะท้อนหน ขาของฉันดูพร่ามัวเหนื่อยล้าแต่สายตาเริ่มเต็มไปด้วยแรงมุ่งมั่นฉันรู้ว่าพรุ่งนี้คือวันที่ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรแต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ยืนอยู่กลางพายุเพียงลำพังและจะไม่ปล่อยให้ความ เงียบหรือความกลัวกลืนฉันอีกต่อไป เช้าวันนั้นเมฆสีเทาปกคลุมเหนือเชียงรายฝนพรำเบาๆแต่ไม่ขาดช่วงเหมือนจะคอยย้ำว่าทุกสิ่งในวันนี้จะถูกชำระล้างปลายฤดูฝนปี 2022 ฉันเดินเข้าสู่ศาลจังหวัดเชียงรายพร้อมกับกฤษชัยและอริยากลิ่นกระดาษเก่าและ ฝุ่นจากแฟ้มเอกสารในโถงศาลปะทะกับจมูกทันทีเสียงพัดลมเพดานหมุนคลืดคลาดราวกับเสียงเตือนที่ย้ำจังหวะหัวใจที่เต้นแรงความทรงจำแวบผ่านเสียงนาฬิกาพกของพ่อที่แตกกระจายบนพื้นหินเมื่อปีที่แล้วดังก้องในหู เฮ มือเตือนว่าผลลัพธ์ในวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของฉันตลอดไป ภายในห้องพิจารณาผู้พิพากษานั่งสูงบนบัลลังก์คณะกรรมการบริษัทและฝ่ายทนายต่างนั่งเรียงรายบนเก้าอี้ไม้ยาวมุมห้องมีสุพจน์ยืนกอดแฟ้มแน่น รอจังหวะที่จะถูกเรียกขึ้นส่วนภัทรพลนั่งข้างทนายของเขาหลังตั้งตรงแววตาเย็นเยียบเหมือนทุกครั้งที่ฉันเผชิญหน้าในปีที่ผ่านมาไฟนีออนสว่างจ้าเหนือศีรษะทำให้เงาของผู้คนทอดลงบนพื้นเรียบเป็นเส้นยาวบิดเบีย ยั่วราวกับบรรยากาศที่บิดเบี้ยวในห้องนี้ อริยาเปิดแฟ้มทีละหน้าเสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดในความเงียบเธอยื่นอีเมลที่คัดลอกมาจากห้องเก็บข้อมูลลับให้ผู้พิพากษาและคณะกรรมการได้เห็นจอโปรเจคเตอร์ด้านหน้าฉา ยคลิปจากกล้องวงจรปิดภาพภัทรพลรับซองเงินจากเจ้าหน้าที่ธนาคารปรากฏเด่นชัดแสงนีออนในคลิปสว่างจ้าจนเห็นแม้รอยเหงื่อบนหน้าผากของเขาเสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงฉากหลังขณะที่ทุกคู่สายตาในห้องจับจ้องที่จอ ซุ้มเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทีละน้อย ฉันยืนขึ้นแสดงโฉนดบ้านที่แม่ยังมีชื่ออย่างชัดเจนเส้นหมึกสีดำบนกระดาษสีซีดตัดกับแสงไฟจนชัดราวรอยสลักบนหินนี่คือหลักฐานว่าครอบครัวของผมยังมีสิทธิ์ในทรัพย์สิน ไม่ ฉันถูกขับไล่โดยพลการเสียงของฉันไม่ดังนักแต่สะท้อนชัดในความเงียบทุกคนในห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนอย่างเชื่องช้า สีหน้าของภัทรพลเริ่มแข็งตึงเขาขยับตัวเล็กน้อยกำมือแน่นจนข้อนิ้วขา ว่าเขากวาดสายตามองรอบห้องแต่ไม่มีใครสบตาเขาอีกต่อไปผู้พิพากษาวางแว่นลงบนแฟ้มมองตรงไปที่ภัทรพลก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำจากหลักฐานทั้งหมดศาลยืนยันสิทธิ์ของนางวิไลพระในทรัพย์สินและพิจารณาว่า หากการปลดคุณวรสิทธิ์ไม่เป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องเสียงพัดลมเพดานหยุดชั่วครู่เพราะไฟกระพริบห้องเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคนจากนั้นคณะกรรมการบริษัทประกาศตามมติใหม่ให้ภัทรพลพ้นจากตำแหน่งบริหารทั้งหมด ฉันปล่อยลมหายใจยาวความรู้สึกโล่งไหลผ่านร่างกายเหมือนฝนด้านนอกที่ยังตกไม่หยุดสายตาหลายคู่ในห้องมองฉันด้วยความโล่งใจและเห็นใจบางคนพยักหน้าเล็กน้อยเหมือนต้องการจะบอกว่าพายุครั้งนี้อาจจบลง แล้ว เมื่อเดินออกจากศาลลมเย็นพัดมากับไอละอองฝนกฤษชัยเดินข้างฉันสายตาเขาสงบแต่มีคำถามซ่อนอยู่เขาหยุดลงมองตรงมาที่ฉันตอนนี้เธอได้ทุกอย่างคืนแล้วจะทำอะไรต่อไป เสียงฝนกระทบพื้นคอนกรีตดังเป็นจังหวะราวกับเวลาที่กำลังนับถอยหลังฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มืดครึ้มสูดลมหายใจลึกความรู้สึกทั้งโล่งและหนักอึ้งปะปนกันฉันยังไม่ตอบแต่ในใจรู้ว่าเส้นทางหลังพายุนี้ต้องไง ไม่ใช่การล้างแค้นมันต้องเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นใหม่และมีคุณค่ากว่าการเอาชนะใคร ต้นฤดูแล้งปี 2023 ลมเย็นจากเนินสูงพัดเอื่อยเข้ามาทางหน้าต่างบานไม้ของร้านชาเล็กที่ตั้งอยู่กลางไร่ชาเสียงลมเสียดผ่านใบชาที่เขียวเข้มดังซู่ซ่าเป็นจังหวะเหมือนเสียงหายใจของภูเขากลิ่นชาร้อนหอมกรุ่นลอยคอ ลุ้งอยู่ในอากาศผสมกับกลิ่นไม้เก่าของร้านเสียงนกตัวเล็กๆร้องระงมสอดแทรกกับเสียงลมทำให้บรรยากาศที่นี่ต่างไปจากทุกที่ที่ฉันเคยยืนมาใน2 ปีที่ผ่านมาหลังความวุ่นวายทั้งศาลทั้งการประชุมทั้งการต้องต่อ สู้จนแทบไม่เหลือแรงใจวันนี้ฉันนั่งเงียบๆมองถ้วยชาที่ควันลอยบางๆบนโต๊ะไม้เรียบพลางครุ่นคิดกับคำถามที่วงเวียนในหัวฉันจะใช้สิ่งที่ได้กลับคืนมาเพื่อแก้แค้นหรือเพื่อสร้างสิ่งใหม่กฤษชัยนั่งตรงข้ามเขาวางกระเป๋าผ้าลงบนพื้นเสียงก๊อกแก๊กเบาๆของซิปดังขึ้นเมื่อเขาคลายมันออกมาเขาเอื้อมมือหยิบกล่องเล็กสีเข้มวางลงบนโต๊ะดวงตาของเขาสงบแต่มีแววจริงจังพ่อเธอฝากสิ่งนี้ไว้กับฉันตั้งแอร์ ต่อก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มพังเขาค่อยๆเปิดกล่องเผยให้เห็นนาฬิกาพกของพ่อที่ฉันเคยทำตกแตกกระจายบนพื้นหินเมื่อปีก่อนตอนนี้มันถูกซ่อมเรียบร้อยเข็มนาฬิกาเดินต่อเนื่องติ๊กตอกสม่ำเสมอกฤษชัยผลักมันมาทาง ฉันเขาเคยบอกไว้เวลาเอาไว้สร้างไม่ใช่ทำลายจำไว้ ฉันยกนาฬิกาขึ้นสัมผัสความเย็นของโลหะที่ผ่านการขัดใหม่เสียงเข็มที่เดินอย่างมั่นคงแทรกเข้ามาในความเงียบทำให้ความคิดที่ปั่นป่วนในใจค่อยๆสงบลง มอ อันไม่ใช่แค่สิ่งของของพ่อแต่มันกลายเป็นสัญญาณให้ฉันตัดสินใจกฤษชัยมองออกไปนอกหน้าต่างมองไร่ชาที่ลมพัดเอ็นไหวเธอมีสิทธิ์เต็มที่แล้วทั้งเงินทั้งที่ดินไม่มีใครห้ามเธอถ้าจะใช้มันเพื่อแก้แค้นแต่ลองคิด แต่ว่าถ้าใช้มันสร้างสิ่งที่ยั่งยืนพ่อเธอคงภูมิใจมากกว่า แม่วิไลพระนั่งเงียบอยู่ข้างๆมือของเธอจับถ้วยชาแน่นเล็กน้อยแววตาแดงก่ำแต่ไม่ใช่เพราะโกรธหรือเสียใจเป็นเพราะความโล่งหลังจากพายุใหญ่เธอหันมามอง ฉันแววตานั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังที่ไม่ต้องพูดออกมาฉันสูดลมหายใจลึกเสียงลมที่พัดผ่านใบชากลายเป็นเหมือนเสียงสนับสนุนจากธรรมชาติฉันหยิบเอกสารที่อริยาจัดเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ออกมาเอกสารก่อตั้งมูลนิธิรำลึกบิดาและทุนการศึกษาสำหรับคนงานชา แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านช่องหน้าต่างมาตกบนโต๊ะไม้ลายเซ็นของฉันที่ค่อยๆเขียนลงบนกระดาษสะท้อนแสงระยิบราวกับประกายเล็กๆของสัญญาใหม่ในชีวิตมือแม่ที่แตะลงบนไหล่ชา อันเบาๆสั่นเล็กน้อยน้ำตาเธอคลอเบ้าแต่ริมฝีปากยิ้มรอยยิ้มที่ฉันไม่ได้เห็นมานานหลายปีความเงียบในร้านชาถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยสัมผัสกฤษชัยเก็บแฟ้มเอกสารเข้ากระเป๋าลุกขึ้นยืน แอ ว่าตาเขานิ่งลึกเหมือนเดิม แต่ริมฝีปากมีรอยยิ้มจางๆเพราะสำหรับงานเปิดตัวที่ทุกคนจับตามองหรือยัง เขาถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่การกดดันแต่เป็นคำเตือนว่าข้างหน้าจะยังไม่ง่ายฉันลูบนาฬิกาพกที่ซ่อมแล้วในมือเสียงเข็มที่เดินต่อเนื่องเป็นจังหวะมั่นคงตอบแทนคำพูดและในใจฉันรู้ว่าฉันพร้อมแล้ว พร้อม จะใช้เวลานี้เพื่อสร้างไม่ใช่ทำลาย ต้นฤดูฝนปี 2024 ลมเย็นจากภูเขาพัดเอื่อยลงมายังลานกว้างบนเนินเขาที่มองเห็นไร่ชาสีเขียวเข้มทอดยาวสุดสายตากลิ่นดอกชาที่เพิ่งบานปะปนกับกลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืนลอยเข้ามากับลมอ่อนๆเสียงระฆังวัดที่ตั้งอะ อยู่ไกลๆดังก้องเบาๆตามแรงลมเสียงนั้นคล้ายเป็นสัญญาณเริ่มต้นวันใหม่ไม่ใช่แค่สำหรับมูลนิธิที่กำลังจะเปิดตัวแต่สำหรับชีวิตของฉันเองหลังจากหลายปีแห่งการต่อสู้ความสูญเสียและการยืนหยัดวันนี้คือวันที่ ณทุกอย่างเปลี่ยนจากความขัดแย้งไปสู่การสร้างสิ่งใหม่ที่มีความหมาย ผู้คนมากมายมารวมตัวกันบนลานกว้างทั้งคนงานชาชาวบ้านญาติพี่น้องและแม้แต่บางคนที่ครั้งหนึ่งเคยมองฉันด้วยความสงสัยหรือดูแคลนตอนนี้พวกเอ ข้ายืนอยู่ตรงนี้ภายใต้ร่มไม้ใหญ่เงยหน้ามองป้ายมูลนิธิรำลึกบิดาและทุนการศึกษาสำหรับคนงานชาที่ตั้งอยู่ด้านหน้าห้องโถงหลักตัวอักษรสีทองสะท้อนแสงแดดอ่อนๆหลังเมฆฝนทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นและมั่นคง ฉันสอ ดูดลมหายใจยาวปล่อยให้กลิ่นดอกชาที่ลอยมากับลมช่วยทำให้จังหวะหัวใจช้าลง ก่อนพิธีเริ่มฉันเดินเข้าไปในห้องโถงหลักของมูลนิธิอาคารไม้และกระจกที่สร้างขึ้นให้กลมกลืนกับไร่ชาข้างในกลางห้องมีตู้กระจกใสตั้งออย อู้บนแท่นไม้ฉันวางนาฬิกาพกของพ่อที่ซ่อมเรียบร้อยแล้วหลังจากแตกกระจายเมื่อ3 ปีก่อนลงในตู้เข็มนาฬิกาเดินต่อเนื่องติ๊กตอกสม่ำเสมอเสียงนั้นบ่เกินกว่าจะได้ยินท่ามกลางเสียงผู้คนด้านนอกแต่สำหรับ ฉันมันดังชัดราวกับหัวใจเต้นเป็นสัญลักษณ์ว่าเวลานี้ได้ถูกซ่อมแซมและไม่ใช่ของฉันเพียงคนเดียวอีกต่อไปมันเป็นเวลาของครอบครัวชุมชนและอนาคตที่กำลังจะสร้างร่วมกัน เมื่อทุกคนพร้อมฉันก้าวขึ้นไปบนแท่นเละ กกท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านใบชารอบๆเสียงระฆังวัดดังว่ามาอีกครั้งราวกับประกอบพิธีโดยธรรมชาติฉันกล่าวขอบคุณผู้คนที่มาร่วมงานน้ำเสียงเรียบง่ายไม่เร่งเร้าแต่เต็มไปด้วยความจริงใจสิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้ เราไม่ใช่แค่ที่ดินหรือทรัพย์สินแต่มันคือผู้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือโอกาสที่เราจะสร้างสิ่งดีๆร่วมกันคำพูดของฉันลอยไปกับลมอ่อนๆและสายตาของผู้คนตรงหน้าสะท้อนความอ่อนโยนที่ฉันไม่ค่อยเห็นในปีที่ผ่านมา แม่ยืนอยู่แถวหน้าใบหน้าเธอมีรอยยิ้มอ่อนโยนที่ฉันจำได้ดีรอยยิ้มที่เคยหายไปตั้งแต่วันที่พ่อจากไป ตอนนี้กลับมาอีกครั้งดวงตาเธอพราวด้วยหยดน้ำเล็กๆเมื่อเธอมองไปที่ป้ายมูลนิธิซึ่งมีชื่อของพ่อและที่ตู้ กระจกซึ่งนาฬิกาพกกำลังเดินต่อเสียงฝีเท้าของผู้คนค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงปรบมือที่ดังก้องในลานกว้างเสียงลมที่พัดผ่านใบชากลายเป็นเหมือนเสียงยืนยันจากธรรมชาติว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันหันกลับไปมองนาฬิกาในตู้เข็มนาฬิกายังคงหมุนไม่หยุดสะท้อนแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้ความรู้สึกเหมือนเวลาได้ถูกคืนให้ฉันแต่ไม่ใช่เพื่อฉันคนเดียวมันคือเวลาของทุกคนที่ยืนอยู่ที่นี่ของชุมชนที่พ่อรักและของอนาคตที่จะเติบโตไปพร้อมกับไร่ชาและผู้คนที่ดูแลมัน สายลมแรงขึ้นเล็กน้อยกลิ่นดอกชาอบอวลมากับอากาศขณะที่ฉันยืนนิ่งหลับตาลงเพียงครู่หนึ่งความคิดสุดท้ายลอยขึ้นในใจเมื่อเข็มนาฬิกาเดินต่อเวลานี้ไม่ใช่ของ ฉันคนเดียวแต่มันเป็นของทุกคนและฉันยิ้มเบาๆปล่อยให้ลมเย็นพัดผ่านเหมือนเสียงตอบรับจากพ่อที่ยังคงอยู่ในทุกจังหวะเวลาที่เข็มหมุน ยามเย็นบนเนินไร่ชาแสงอาทิตย์ส่องลอดเมฆฝนตกค้างจนถงไม้ของมูลนิธิอาบไปด้วยแสงอุ่นฉันวางมือลงบนตู้กระจกที่นาฬิกาพกของพ่อกำลังเดินอย่างมั่นคงเสียงเข็มนั้นทำให้รู้ว่าแม้สะพานหลายแห่งในชีวิตเคยพังทลาย แต่บางสะพานก็คุ้มค่าที่จะสร้างใหม่จากวันที่ถูกผลักออกจนไร้ที่ยืนวันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมความอดทนและการให้อภัยสามารถสร้างหลักฐานใหม่ที่มั่นคงได้แม้ใครก็กำลังเผชิญการสูญเสียหรือการเปลี่ยนณแปลงใหญ่เราทุกคนต่างมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่อย่างสง่างามคุณเคยได้รับโอกาสครั้งที่สองในคราบบททดสอบบ้างไหมเล่าเรื่องของคุณให้กันฟังหน่อยสิ